สวัสดีค่ะเด็กๆมาพบกับ Kru Elly ในวันอังคารนะคะวันอังคารวันนี้วันอังคารสีอะไรคะสีชมพูนั่นเองนะคะวันนี้เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับ7วัน7สีนะคะว่าใน1สัปดาห์มีวันอะไรบ้างและก็มีสีอะไรบ้างนะคะ มาดูกันเลยนะคะ นี่ค่ะ1วันอาทิตย์สีแดง 2วันจันทร์สีเหลือง 3วันอังคารสีชมพู 4วันพุธสีเขียว 5วันพฤหัสบดีสีส้ม 6วันศุกร์สีฟ้า 7วันเสาร์สีม่วงนะคะ7วันนะคะ7วัน7สีใน1สัปดาห์นะคะเด็กๆท่องจำไว้ให้ดีๆนะคะ เรามาทบทวนนะคะ สระเอือกันเหมือนเดิมนะคะสระเอือ ขอเอือ เขือ จอเอือ เจือ สอเอือเสือ รอเอือ เรือ มออะมะ ขอเอือเขือมะเขือ ตออาตาจอเอือเจือตาเจือ ผออีผีสอเอือเสือไม่โทเสื้อผีเสื้อ นะคะ ต่อไปค่ะ หนังสือร่องรอยการเรียนรู้นะคะหน้า27ค่ะ เมื่อกี้ที่ Kru Elly บอกว่า7วัน7สีใน1สัปดาห์เรียงมาตั้งแต่1วันอาทิตย์เลยนะคะให้เด็กๆใส่ตัวเลข1ถึงเลข7ในช่องสี่เหลี่ยมไม่ใช่ว่า1 2 3 4 5แบบนี้ไม่ใช่นะคะ1วันอาทิตย์มาใส่เลข1ตรงนี้เลย2วันจันทร์ใส่เลข2เลยนะคะ3วันอังคาร4วันพุธ5วันพฤหัสบดี6วันศุกร์7วันเสาร์อย่างนี้เลยนะคะแล้วก็โยงวันตามสีด้วยนะคะ ฝากใบงาน2ใบค่ะ ใบที่1ลบเลข2หลักนะคะ หลักหน่วยและหลักสิบนะคะ ลบด้านหลังก่อนเลยนะคะ มี4ข้อค่ะ แล้วก็ฝึกเขียนคำที่ผสมสระเอือนะคะ คำศัพท์ของเราในอาทิตย์นี้นั่นเอง นี่ก็คือเรื่องราวของวันนี้นะคะ7วัน7สีค่ะ แล้วก็ขอฝาก K3A นะคะ สำหรับคณิตศาสตร์เล่มนี้นะคะ KTA ตอนนี้ถึงหน้า 8 แล้วค่ะ ใช่ไหมคะทำหน้า 8 หน้า 9 หน้า 10 หน้า 11 ทำ4หน้านะคะ สำหรับนะคะบวกเลขนะคะทำ4หน้าเลย โอเคค่ะสำหรับวันนี้ Kru Elly ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย